หลังการพัฒนาชุมชนขึ้นใหม่ เกาะพิทักษ์จังหวัดชุมพร ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่มีเสน่ห์ของธรรมชาติ
ถ้าตามสำมะโนครัวที่เกาะพิทักษ์ก็อยู่ที่ประมาณ 50 หลังค่ะทำโฮมสเตย์ทั้งหมด 24 หลังค่ะ ของเกาะพิทักษ์คือเราจะกำหนดนักท่องเที่ยวค่ะ หลังละประมาณ 20 คนประมาณนี้ค่ะ
เที่ยวได้ทั้งแบบไปกลับและพักบ้านแบบโฮมสเตย์
สองแบบครับแบบพับกับแบบมาเที่ยวแล้วกลับ เมื่อแขกโทรมาจะข้ามฟากนี่ห้ามถามเด็ดขาดว่ามากี่คน ต้องไปรับคนเดียวก็ต้องรับ ไปกลับก็คนละ40 บาทขาละ20คือว่าเด็กเราจะไม่คิดถ้ามากับพ่อแม่นะถ้าเด็กหนีเที่ยว เจ็บ
วิถีชีวิตพื้นบ้านชาวเล แฝงไปด้วยเสน่ห์และประสบการณ์ที่เป็นการเรียนรู้สำหรับนักท่องเที่ยว
บรรยากาศของเรามันก็ไม่ได้มากมายเหมือนกับฝั่งอันดามัน แต่ทำไมเขามาเขาบอกว่ามันเป็นอัตลักษณ์ที่มีอาหารสด
สัตว์น้ำจากทะเลหน้าบ้าน สดใหม่ มีให้กินตลอดทั้งปี
แล้วก็บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศเหมือนกับว่าเป็นธรรมชาติจริงๆที่ยังมีให้เหลืออยู่
ธรรมชาติดั้งเดิม และชายหาดหลังเกาะ สามารถเดินชมได้ทั่ว ประมงพื้นบ้านไม่เพียงเพื่อปากท้องของชุมชน
เราทำประมงเนี่ยเมื่อก่อนทุกอย่างเอาหมดทุกอย่างหลังๆก็มาช่วยกันอนุรักษ์บ้างการจับที่มีไข่บ้างปล่อยบ้างชายฝั่งเนี่ยเรากั้นเขตไว้เพื่อให้ชุมชนเขาทำอาชีพกัน
แต่ยังให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสวิถีชาวเลยามค่ำคืน
ทีนี้เรามาตกหมึกกล้วย
ครับผม
อันนี้เป็นเหยื่อปลอม ชื่อว่ายูตากาไม่ต้องโยนไปไกล
เฮ้ย เฮ้ย
เศษวัสดุธรรมชาติยังสร้างสีสันและลวดลายสวยงามบนผืนผ้าให้ผู้มาเยือนได้เรียนรู้ และนำกลับไปเป็นที่ระลึก
ผ้ามัดย้อมของเราก็จะเป็นผ้ามัดย้อมธรรมชาติเป็นเปลือกของไม้เคี่ยมที่เราเอามาใช้ทำบ้านสร้างบ้านเรือนของเรานี่แหละ
เปลือกไม้เคี่ยมใบหูกวางมะพร้าวไฟค่ะ อีกอย่างนึงคือมันเป็นการกำจัดขยะได้แล้วนะคะ
แล้วก็เป็นสีที่ได้รับความนิยมทั่วไป คือใครเห็นก็ชอบ
แทนที่เราจะเผาให้มันเป็นมีฟันนะคะ เราจับของอย่างเงี้ยให้มันเป็นรายได้
กิจกรรมทางน้ำมีให้ผ่อนคลาย พักผ่อนสบายๆ ในราคาที่ชุมชนอยู่ได้และจ่ายไม่แพง
ตั้งราคาเราก็จะต้องมีการประชุมกัน ราคานี้จะเป็นราคามาตรฐานของเกาะพิทักษ์เลย ต่อหัวถ้าอาหาร3มื้อหัวละ800พร้อมค่าเรือรับส่ง แล้วก็ถ้า2มื้อ2มื้อก็หัวละ600พร้อมค่าเรือรับส่งเหมือนกันต่อวัน
เราจะได้มาตรฐานโฮมสเตย์ไทยนะคะ ทุกๆปีค่ะ
คือเราเน้นคำว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนจริงๆ เรายืนอยู่ได้นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเที่ยวได้
รายได้จากการท่องเที่ยว ส่วนหนึ่งถูกแปรมาสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสมาชิกในชุมชน
เราจะอยู่กันแบบหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่าคนเกาะพิทักษ์จะถือหุ้นทุกเรื่องภูมิคุ้มกันมันต้องถือหุ้นกันมีเงินออมกันทุกคนทุกคนทุกคน
เราก็ต้องหัก 3% ให้กับหมู่บ้าน
ไอ้เงิน 3% ตัวนี้เนี่ย
60% นี่คืนให้กลุ่มเป็นเงินออมเป็นเงินที่ว่าจะมาแบ่งปันผลกันให้กับสมาชิก
40% เราแบ่งเนี่ย1สวัสดิการให้เด็กตั้งแต่แรกเกิดคุณจบปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโทไม่เกี่ยวถ้าเรียนหนังสือเนี่ย นะเหมือนปีที่แล้วเราให้มา 7,800 ต่อคนนะ
มีเงินปันผลให้กับผู้สูงอายุตอนสิ้นปีค่ะ
คนเอา60อัพเนี่ยจะให้ปีที่แล้ว 6,200 ต่อคนผู้สูงอายุนะฮะ
หรือด้านต่างๆที่เราสามารถที่จะช่วยได้ทั้งในชุมชนในเกาะพิทักษ์แล้วก็ชุมชนด้านนอกที่เขาเดือดร้อนแล้วก็เราสามารถที่จะช่วยเขาได้
คือหลักพ่อหลักรัชกาลที่9ผมเชื่อเลยนะว่าคนเกาะพิทักษ์ยึดจริงๆนะไม่จำเป็นต้องมีเงินมีทองหรอกคือจุดหมายปลายทางคนเกาะพิทักษ์เนี่ยตั้งเป้าไปภายใต้วิสัยทัศน์เลยนะว่าความสุขต้องอยู่ข้างหน้า